เอ๊ะฉันจำได้ว่ามันเดินมาทางนี้นะ
พี่เราจะเดินไปกันอีกไกลหรือเปล่าพี่
แม่ปวดหัวต้องเดินไปอีกรอบแล้ว
มันนานแล้วนะที่เราเดินมาตรงนี้ละมั้งเนี่ย อ้าว
ทางตันเหรอเนี่ย
รู้หรือเปล่าน้องชมพู่ยังไม่ตาย โอเคฉันจะสาบานว่าฉันจะไม่เล่นอีกเราควรโฟกัสที่เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ผมว่าเรา
อ้าว แดง อ้าวจะแดงไงไปได้วะเนี่ย
เดี๋ยว แดงหายไปไหนน่ะ เฮ้ย
อ้าวชิบหายละ
อะไรกันครับเนี่ย
อ้าวเฮ้ยพี่ส้มหาย
อะไรกันเนี่ย
พี่ส้ม พี่ส้มพี่ส้มไม่อยู่
ส้มหายไปไหนเนี่ย
ชิบหายละ
เออน่ากลัวจริงๆ
อยู่ไหนวะ ไหนวะไหนวะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตามมันไป
ลุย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 ตามไปเลยตามไปเลยเยอะเยอะ
อ้าวชิบหายละพี่เหลือง
เดี๋ยวก่อนแล้วฉันกำลังไป
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
นี่มันหมดหรือเปล่าวะนะ ชิบหายละ
โอมากูจะแดก อร่อย
โอเคอาหารต่อไปจะถึงแล้วครับท่าน ไอ้นี่แม่งเด็กใน KFC เลยปะเดี๋ยวต้องไปเลยไปซูเปอร์แมนจะลงทันเจ้าเอง
ระวังตัวด้วยเขียวเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเพื่อนก่อนตื่นเร็วเหลืองตื่นเร็วตื่นเร็ว โอ้ติดพิษเหรอเอาน้องไป ส้ม
ว้ายเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เนี่ย ลุกขึ้นมาแดง
เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาแล้วจ้า run run เราต้อง
ข้าง
วิ่งไปพี่ตูน
หน้ามีรถไฟเดี๋ยวเพื่อนรีบไปกัน
แต่ไม่รถไฟแล้วงั้นเราก็ต้องวิ่งไป
เดอะแฟตเจ้าไปถอยหน่อย
ฉันคือที่หนึ่ง รอด้วย แล้วเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฮะอะไร
ดูข้างหลังสิ
เฮ้ย ไม่มากันเป็นขบวนเลย
แกจะไปไหน
ฉันว่าเราน่าจะรอดนะเพราะว่ามันตามเราไม่ทันหรอก
ใช่
ฉันมีทูโน่นี่น่ะเอาไปกินซะนี่
นั่นแหละยิงมันเลยผมว่าเราน่าจะรอดกันแบบ
มันตายไปแล้ว
แกนะแก
คอนฟิเดนซ์แน่นอนไม่ต้องห่วงเฮ้ยอะไรเนี่ย
บังอาจมาฆ่าเพื่อนฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวมีผู้เฮ้ยเดี๋ยวต้องขับรถไฟอีกอันหนึ่งไปเลยไปเลยไปเลยเจอกันข้างหน้า
เอาระเบิดไปแดก
มันยังตามอีกเหรอวะเนี่ย
เย้พวกเราทำได้เย้เย้
อย่างน้อยแล้วก็เป็นที่หนึ่งแล้วกันละ โอ้เหยียดมาหนึ่งตัวแรก
โอ้ อะไรกันครับเนี่ยมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวขบวนเลยเหรอเนี่ย
อีพวกแมงมุม
อ้าวทำอะไรนะเฮ้ยพุเหรอ
ฉันขอติดเจ็ตกันนี่น่ะไปเร็ววู้ฮู้ พวกแกที่นี่ฆ่าคนเหรอ ต้องติดเจ็ตกำลังตามมาความวู้
โอ้ ไม่
หาเป็นไงโตเกียวดิฟ โอ้ my god ข้างหน้ามันจิบเดี๋ยวนะข้างหน้ามันเป็นทางตัดแล้ว ชิบหายแล้วระวังชะลอความเร็วหน่อย
อะไรเหรอ ไอ้ตายสิ
เอานะตัวจะฟังท่อนแรปนะ มาจะไปพี่ เอาแล้วนะ
นี่แน่
เออเรามาได้ก็บินขนาดไหนวะ
ฉันขอเต้นเจ็ตก่อนว้าไปเลยไปเลยอย่าไปอย่าไป
ไปต่อกันต่อเลย ชิปปัดเลย ดูนู่น
สะพานขาดอีกแล้วเหรอวะ
แย่จังมันมีของกันแค่นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเลยทุบมาแล้ว พร้อมแล้วนะ อยู่ครบกันใช่ไหม ว้ามันเป็นไปได้
เฮ้ยเจ้า
มาแล้วก็ต้องเหลือ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
เยี่ยไปละ โบเอาไงดีวะเนี่ยโอ้
เอาแล้วพี่วาระสุดท้ายเราอยู่ตรงนี้พี่
พี่แย่
ว่า
ว่าเราต้องไปนะ
จังเดี๋ยวนะ ว่าตามมันไงวะเนี่ย จะบอกกันเลยนะว่าแกมีเยอะมากๆเลยละ เข้ามาโลดพร้อม
อาวุธ
เอาละเอาละ
ตีกันดิจะรออะไรล่ะโอ้ย
ตีไม่ได้แย่ร้อนนะ
ตี รถลอย โอ้ยพี่เยอะ
มาทางนี้เข้าไปสิ
ก็ไปหาตัวนู่นไป
ขอบคุณมากไปนู่นเลย
เราก็ตายแยกเลยหมดยัง ตามมาอีกวะเนี่ยฝนมันชัดโอ๊ย
นี่มัน นี่แห้งเลยชิบหายฝนล่างมุมเราจะต้องปกป้องกันมันเลยแดงแดงเรามีอะไรที่เราคุยกัน
ไปนะโมตไปนะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณมากพี่สีไป
อุ้ยอย่ามาเปลี่ยนที่ไหน ตีมัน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 เดี๋ยวหลังอุ้ย
เดี๋ยว เราลงมาตรงนี้
ไป
ไปตรงนี้มานี่เลยพี่ขึ้นมาให้ตรงนี้
มานี่เลยพี่ ไปตรงนี้ด้านหลังชุดเลยพี่
ไปตรง เยอะ แล้วก็ตกลงไปแล้ว
เวน แมงมุม
อย่างนี้ตบ
อย่างนี้
พี่มาอยู่ด้วยกัน
มาด้วยกัน
เราต้องอยู่ด้วยกันเราจะ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันคือความสุขเปลี่ยนบ่อยอะไรจังเลยเนี่ยโอ๊ย
ไป ตัวตบมัน
มันตบมันอย่างนี้
โอ๊ย
โอเค
มาอยู่ตรงนี้โอเคยังโอเคกันอยู่
เราอยู่ด้วยกัน อะไร พี่เราด้วยอยากไปไหนเลยพี่
เฮ้ยยังไม่เลย นี่เลยแมงมุมเวนเอาชิบหายโอเค
ตาย ใจพี่เย่ ว้ายตกอีกแล้วเหรอวะเนี่ยตกไปแล้วขนาดนี้เนี่ย
มันจะบ่อยกันไปแล้วตกลาวานี่แล้ว
ข้างหลังข้างหน้า
เย้
เย้
ข้างหน้ามันละวานี่นะ
มัน คือไม่ ได้ด้วย
ท่านครับผมมีอะไรจะบอกครับ ไอ้พวก Power Ranger มันหนีไปได้ครับ ว่ายังไงเนอะมันหนีไปได้ยังไงเหรออีฉันจะไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ
ขอบใจมากแดง
ไม่เป็นไรส้มสบายหายห่วง
เกือบไม่รอด นั่นไงประตูกลับบ้าน
นั่นไงประตูนรกอยู่นั่นน่ะเอาละพวกเราไปกันเถอะ
ใครถึงก่อนชนะ
เย้ตัวอะไร โอ้ยแมงมุมยักษ์มังไว้น่ะเราจะพูดมันเอาไม่สีเหลืองไปแล้วเฮ้ยต้องตายตายไม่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 รอดแน่ ตายตายนี่เนี่ยนี่นี่ลุกขึ้นไอ้น้องกูตายเลยน่ะ
โอ้ย
หน่อยนะแกขอเขียวนี้นะ
ไม่แกจะต้องตายกันสินะ
ยาย
เลย
โอ้ย
โอ้ย
จะต้องไปอย่างนี้พี่ต้องมานี่เลยมาช่วยนี่
โอ้ย ไปนี่เลยเดี๋ยวมาช่วยเลยชิบหายแล้ว
ไปเลยพี่
ตายตายแน่นอน
ไม่น่าต้องตายดิ
ไม่ตายจริงด้วย อ้าว อ้าวชิบ
ไปเลยนี่
หายเลย เอาเฮ้ย เขียว อย่านะอย่านะ อย่านะ อะไรวะนะเดี๋ยวนะ
คุณ
โอ้ยไอ้วิเธอมาไงเนี่ยโอ้
อ้า อะไรครับเนี่ย
ยไปจิตหายแล้ว มาไงเนี่ย ไปเลยมันไม่เลยเด็กดอกมันแน่ เอ๊ะ โอ้ยไม่เยอะอารมณ์เปลี่ยนเลยนะเราเนี่ย นะ มันมีนมอยู่นี่หว่า ว้ายเยอะเยอะรอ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  ออกไปออกไป พวกเราสัญญาว่าเราจะไม่เล่นใน Nether กัน
ใช่พี่ พวกเราจะไม่เข้าเปิดประตู
เพราะฉะนั้น
Nether เด็ดขาด
อ่าฮะฉันมีความคิดที่ดี
ใช่ ใช่แล้วพี่
เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
Nether
เราจะไม่มีทางสู้ได้
ของแม่สีรออะไรเนี่ย
ทุบใส่มันทุบสิรออะไรล่ะพี่ทุบเลย
ดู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 
ทุบมันไม่ต้องเหลือเลยแม้แต่นิดเดียว ไปเหนื่อยจบพอจบจบพอแค่นี้พอเหนื่อยละ
ใช่แล้วเสียบคอชิบหายเลย คนภาคก็มีผมกับวิว อย่าลืมติดตามช่องผมกับวิวด้วย ถ้าไม่ติดตามกูจะฆ่ามึง